ท่ามกลางขุนเขาและสายหมอกยามเช้า ที่นี่คือบ้านซับชมพู ชุมชนเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในอ้อมกอดธรรมชาติ แหล่งเรียนรู้ วิถีเกษตรและความสุขเรียบง่ายที่อบอุ่นทุกหัวใจ ที่บ้านซับชมพู ผลไม้ที่ใครๆก็ต้องนึกถึง คือมะม่วงน้ำดอกไม้
ดินที่เนี่ยครับเคยเป็นท้องทะเลดึกดำบรรพ์มาก่อนประมาณ 290 ล้านปี ซึ่งมีแร่ธาตุโพแทสเซียมเนี่ยค่อนข้างสูง เลยทำให้มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองของเราเนี่ยมีสีกลิ่นรสชาติที่โดดเด่นกว่าใคร นี่คืออัตลักษณ์ของชุมชนของเราครับ
ที่นี่ใครจะคิดอีกสิ่งหนึ่งที่ห้ามพลาดก็คือใบหูกวาง ว่าใบหูกวางที่เคยร่วงตามพื้น จะกลายเป็นเมนูเด็ดของชุมชนนี้ จากภูมิปัญญาท้องถิ่นกลายเป็นโปรแกรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ นักท่องเที่ยวจะได้ลงมือทำอ่อมใบหูกวางที่เข้มข้น และวุ้นใบหูกวางที่ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ ได้ทำเองทุกขั้นตอน นี่คือความร่วมมือระหว่างคนในชุมชนและนักท่องเที่ยว ที่สะท้อนถึงแนวคิดเกษตรกรพอเพียงอย่างมีคุณค่า อีกหนึ่งเสน่ห์ของบ้านซับชมพูคือขนมครกชาววัง ขนมโบราณที่ได้รับการพัฒนาสูตรจนกลายเป็นของฝากประจำหมู่บ้าน ความหอมของกะทิ และความหวานของมะม่วงน้ำดอกไม้ รวมกันเป็นรสชาติที่ใครได้ลอง ก็ต้องยิ้มออกมา แล้วนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชุมชน ป๊อปคอร์นบ้านซับชมพู หอมกรอบหวานมัน ทำจากข้าวโพดพันธุ์พื้นบ้านแท้ๆ เคล็ดลับอยู่ที่การคั่วด้วยไฟอ่อนๆจนแตกตัว แล้วเอามาคลุกกับเกลือให้ทั่ว แค่นี้ก็ได้กลิ่นหอมละมุนที่ใครผ่านเป็นต้องหันมามอง ชีวิตของคนบ้านซับชมพูดำเนินไปอย่างเรียบง่าย ทุกครอบครัวมีสวน มีไร่ มีน้ำใจ ที่นี่ไม่ได้มีแค่ผลผลิต แต่มีความสุขแบบพอเพียงที่ส่งต่อกันมาหลายรุ่น ถ้าได้มาเยือน อย่าพลาดจุดเช็คอินสำคัญของเรา ทั้งสุสานหอย และน้ำตกซับชมพู
เชื่อไหมครับว่าที่เนี่ยเคยเป็นท้องทะเลดึกดำบรรพ์มาก่อนนะครับ เป็นยุคของเพอร์เมียนนะครับ มีอายุประมาณ 290 ล้านปีนะครับ ซึ่งที่นี่จะเป็นท้องทะเลดึกดำบรรพ์นะครับ เราจะเห็นหินแต่ละก้อนนะครับ จะมีฟอสซิลหอยนะครับ จะเป็นปะการังนะครับ เป็นสโตมาโทไลต์เป็นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน เป็นฟองน้ำนะครับ เป็นพระพึงทะเลนะครับ หลากหลายอย่างรวมกันที่นี่นะครับ ถ้ามองไปทางด้านนู้นนะครับ ก็จะเห็นเป็นจุดชมวิวดาวบนดินนะครับ ซึ่งจะเห็นแสงไฟนะครับของชาวบ้านแล้วก็ถนนทางระริบระยับนะครับ จะเป็นเสน่ห์ในยามค่ำคืนนะครับ ก็จะเห็นเป็นดาวบนดินนะครับ และส่วนกลางวันก็จะเห็นเป็นจุดชมวิวที่สวยงามเขียวชอุ่มนะครับ ซึ่งมองได้ 180 องศานะครับ ซึ่งกลางวันกลางคืนนะครับ ก็จะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันครับ ที่นี่เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวต้องมา ซึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือเดือนตุลาถึงเดือนธันวา ที่เนี่ยจะมีน้ำตกที่สวยงามแบบนี้เลย ส่วนช่วงเดือนอื่นก็จะเห็นบรรยากาศที่มีน้ำตกนิดหน่อย แล้วก็มีความเขียวชอุ่มของต้นไม้เนี่ยอยู่ประมาณนี้เลย รู้สึกร่มเย็นสบายตา มาผ่อนคลายได้สบายๆเลย
และบ้านซับชมพูยังได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้โดดเด่น ที่สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของคนในชุมชน อย่างพวงกุญแจไม้มะม่วง
นี่คือพวงกุญแจของฝากจากเศษผ้าไทยจากชุมชนของเรา
อันนี้น้ำดอกไม้สีทองอร่อยมากนะครับ
อันนี้ขนมครกชาววังจากชุมชนบ้านเรานะคะ
แล้วกลับมาใหม่อีกนะครับ
ค่ะเดี๋ยวจะมาเที่ยวใหม่นะคะ
ครับ
ปลอดภัยครับ
เปลี่ยนจากไม้ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นของฝากติดมือกลับไป บ้านซับชมพู ชุมชนเล็กๆที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่น ทั้งธรรมชาติ อาหาร วัฒนธรรม และหัวใจของคนที่นี่ บ้านซับชมพู ชุมชนเล็กๆที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ความอบอุ่น และรอยยิ้ม มาสัมผัสธรรมชาติ เรียนรู้วิถีชีวิต และใช้หัวใจของคุณ เชื่อมโยงกับหัวใจของชุมชนนี้ ช่องทางการติดต่อชุมชนท่องเที่ยวตามข้อมูลด้านล่างนี้เลย อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะ